นี่นะคะทุกคนล่าสุดน้ำท่วมแต่ตอนนี้ก็คือ ไม่ไม่ท่วมแล้ว การทำถนนนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแกทำแบบตามแบบว่าลักษณะทำภูมิศาสตร์เปล่านะ จริงๆมันผ่านตรงท่วมมาแล้วแหละเพิ่งนึกได้ก็ได้
ตัวนี้แก้วชีวิตคันนี้ท่วมแน่นอน ถึงแน่นอน
แกน่าจะรู้ชะตากรรมเองแต่ว่าบ้านน่าจะอยู่แถวนั้นอ่ะตรงนี้น่าจะสูงแล้วแหละคงไม่ท่วมแล้วแหละวันนี้พายุเข้าที่เอ่อที่อื่นอาจจะเข้าด้วยนะคะแต่ตรงนี้คือมมสใหม่เลยนะคะทุกคนโดยปกติแล้วก็คือท่วมอ่ะ แล้วก็ถ้าฝนตกหนักๆนี้คือแบบว่าอ๋อได้พายเรือเพนแน่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงนะห้าโมง ฝนยังตกเลยค่ะทุกคนมันตกแรงตอนตอนช่วงสี่โมง ตกแรงมากลมแรงด้วยโอ้โหตรงนี้คือหลังคาเรา พายุเข้าแบบสุดจัด ตอนนี้เราก็จะเดินทางเข้าเมืองไปหาของค่ะ ผ่านจุดน้ำท่วมแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าฝนยังยังแบบว่าตกตกอยู่ ตอนนี้ฝนอยู่ที่มองใหม่ก็ปรอยๆนะคะทุกคนไม่ถือว่าแรงมากแต่ในเมืองนี่ไม่แน่ใจว่าแบบแรงหรือเปล่า รถคนอื่นแบบสูงๆอ่ะแล้วรถเราแบบมันต่ำอ่ะเกือบท่วมอ่ะท่วมเกือบเกือบเลยสเกิร์ตขึ้นมาเลยอ่ะ ฟังไม่ไหวรอบรอบนี้คือแบบว่าฝนตกแรงมากจริงๆปกติตรงนั้นมันจะไม่ท่วมเลย
จะไปฝ่าไฟแดงมาขนาดนี้
ก็ไม่เบรกนะคะ โอ้โหตรงนี้ก็ท่วมมาก ตกแรงมาก ถ้าใครจะเข้ามอนะคะ ถ้าสวนยางก็ไม่น่าจะรอดค่ะทุกคนฝั่งหน้ามอก็เหมือนกันต้องแบบ จำใจอ่ะทุกคนถ้าจะเข้ามอตอนนี้คือท่วมหนักไม่ไหวแล้ว อันนี้น่าจะไม่กล้าเข้าไปหรือเปล่าบางคันก็จะจอดจอดรอตรงนี้นะคะรอน้ำระบายก่อนนะคะ ไม่งั้นรถอาจจะแบบว่าเป็นอันตรายได้อะ ที่สำคัญเลยคือกลัวรถดับ ทุกชันนอนเนาะ ยิ่งเข้าไปในเมืองยิ่งจะฝนตกแรงมาก ฟ้ามืดอยู่ฝั่งนี้ วันนี้เราก็จะมากับอ้าวเจ๊ของเราค่ะทุกคนคือแบบว่า แต่แต่ฉันนี่เป็นคนเสียสละไปเอารถนะคะทุกคนคือน้ำท่วมแบบ เออถึงเข่าแล้วอะ มันรอการระบายหนักมาก ฝนตกทีไรรถก็จะติดทุกทีนะคะ เนื่องจากว่าการจราจรอาจจะล่าช้านิดนึง ทำอะไรไม่ได้ถนนมันลื่นน้ำท่วมด้วย เข้าเมืองนี่ตกแรงแน่ๆเลย ใต้สะพานนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยคนน่าจะท่วม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย